ว่าพลือ อาดีรามตรงหนึ่งบิสมิลลาห์ โอ้โหมีปลาบังจ้า
Sorry ass D J.
โยซับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลาครับทุกคน ยังไม่กลับทีนะเพราะว่า เรายังไม่พบสิ่งที่เราตามหา เราจะกลับมาตามหาปลากัดหางใบโพธิ์แหล่งนี้ที่มีตั้งทุ่งไว้ทุกคนจำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเมียจะพาเปิดทุ่งดูแต่ว่าร่องรอยน่าจะมีคนมาเปิดแล้ว แต่ถ้าไม่มีใครเปิดตีอาจจะมีทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามเลยเชียงเพลงมาทุกคนไปเปิดทุ่งกันดู ว้ามึงเหยียดหมายทุ่งมาแล้วมึงจ้า มึงทุกคน ดูจากร่องรอยแล้วน่าจะมีคนมาเปิดแล้วหรือเปล่าโอ้โห
กับดักบังเอียด
อือหือนี่อยู่เต็มขาแล้วมึงจ้า
ไหนอยู่ตรงไหนกับดักบังเอียด กาแล้ว
อืม อือหือ
ข้างล่างเดี๋ยวนี้ไม่ทิ้ง
ไม่รู้นี่ไงทุกคน
แต่น้ำลึกจัง
นี่ไง นี่ไงในทุ่งนี้ มึงจะว่าพลือ อาดีรามตรงหนึ่งบิสมิลลาห์ โอ้โหมีปลามึงจ้า ได้ปลาตัวเกเริ่มจ้า มันกำลังทำมาทำเคยจริงเห็นไหมนู่น นู่นได้ปลาจริงทุกคนในทุ่งนี้
ไปเลย
เดี๋ยวเห็นได้เลยปลากัดเลยถามได้ จริงเริ่มเจอ นี่ทุกคนนั่นน่ะหลายตัวเริ่มเจอ
ไปเลย
ปลากัด
ประกันยังจริงนะ
เออนี่จริงเช็คใจเรา นี่ตั้งใหม่ๆเรา แม่พันธุ์เริ่มเจอ
ได้ไม่พันมา
อืม
มาเลยดิ จริงอ่ะตัวนี้อยู่
อืมบอกเลยนี่ตัวผู้น่าจะ มันเพิ่งเข้ามาคู่แหละเนาะ แต่ผู้น่าจะไปประชุม แม่พันธุ์ใส่ถุงใส่ถุง
มันเข้ามาอาบน้ำข้าวตัวผู้
อืม นี่ยังใช้ได้เลย นี่ทุกคนช่วยเรา
ใส่ถุงก่อนมังลัน
แต่ว่าผู้มันในนู้นนี่เลยไปประชุม
ถุงมังลัน
ใส่ถุงก่อนว่างั้นโน่ใหญ่เลยทุกคนเลย ยังเห็นเลยก่อนว่าผู้ประชุมไหม ผู้มันน่าจะใช้
มาละ
ใช้บลาหือ เนี่ยมึงเห็นว่าน่าอยู่ในนี้มั้งจ๊ะใช้บลาหือ อืม น่าจะอยู่มั้งจ๊ะ ใช้บลาหือเลยแต่ว่ามั้งจ๊ะว่า มันอยู่ในทุ่งนี้แหละมันเข้ามาแน่มั้งจ๊ะ มีแต่ปลิงเลยเทียน โอ้โหได้มาแล้วมั้งจ๊ะ ตัวเมียแต่ว่า โอ้โหมังจ่าสองไม่ปัน เก็บ ไม่ปันหายากวันนี้ หืม ผู้ไปประชุม
อืมผู้ไปประชุม
ไม่ปันสองใช่ไหม
ยังไง
อืมอืม
นี่ผู้ตวงนะ
ตัวเอืองเหรอ
อืม
โอเคก่อน
ผู้ตวง
อะไรดิประชุมไหม ประชุม
ประชุมประชุมก็เก็บหมด
มาได้ที่ประชุมเดี๋ยวมั้งจ้ะ แถวนี้ไหมที่บางจ่าว่าประชุม อัลลอฮ์ประชุมจริงจ้ะ อืม
ตอนนี้ลูกปลาดุก
จริงเหรอ เอาปะ
ลมยุ่งยังพวก
นี่เนี่ยประชุมไหม ประชุม ประชุม ประชุมหมดบ่อแล้วที่เหรอ ไปไหนหมดวะ ไล่ไปเลยดิ เห็นว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ประชุมแน่
มาอยู่ที่ร่องร่องรอยต่อ
ร่องรอยต่อ
ตัวเดิม
อืม อืม ประชุมหมด
ประชุม
อืม
เรื่องนี้ได้เรื่องนี้
เริ่มมีแล้ว อืม ประชุมไหมตรงนี้
เรื่องนี้ได้
อืมสอง
ตัวเดิมมั้ง
ไม่ไม่เพิ่มมาใหม่ตัว อืมศูนย์ อืม
เริ่มเริ่มมีเริ่ม
เริ่มมีแล้วเหรอ อืม เริ่มแล้วเหรอ เริ่มมีหรือเริ่มหมด อ้าวแก
น่าจะ
เริ่มมีหรือเริ่มหมด
คิดตัวเองทุกคนอย่างนี้เริ่มมีรู้เริ่มหมด
เนาะ โอ้โหประชุม ในขวดนี้ประชุมไหม อ๋อมึงจะขวดนี้น่าจะมีประชุม อะไรที่ประชุมไหมในขวดนี้
ออกมาแล้วดำปื้ด
เดี๋ยวพูดจริงไง ไหนเราจะไหนมัน ไหนโอ้โห พวกนี้มันช้อนนี่หมดเลย
เนียนหมดเลย
มาช่วงไหนแล้ววะ มาตอนนี้เราไปประชุมหรือเปล่า
น่าว่า
เปิดเลยที่ประชุมตรงไหนบ้าง บอกเลย ถ้าใครทนความสะอาดไม่ได้อย่ามาขี้ทั้งไฟเลย
ที่ทาง
เห็นว่าเราน่าเจอประชุมทุกตัวนะ
นั้นไม่เจอปลาที่ว่า
กำลังประชุม
ไม่มันหลบจากประชุมสวนได้เรา
ฮันน่ะ
สวนไหม
ในล้วนน่าจะได้นะ
บ่อนี้มีไหมมันมีนะ
มีแล้วอุ้ยนี่ใครตั้งทุ่งไว้
เตียนหมดเลย
อุ้ยโล หยาบ
ทำอะไร
ใครมานี่ชุดไหนวะ
ชุดไหนวะเตียนเลย
ชุดไม่นอนหรือเปล่า เดี๋ยวในนี้ก่อนน้องจ๋า
ในนี้มีไหมที่
เดี๋ยวไปเปิดไมค์
ที่น้ำเด็ก
บิสมิลลาห์อัลลอฮ์ มาลุ้นที่ลุ้นที่ ลุ้นที่ลุ้นที่
มีบางอย่ารุ่นเลยหลังเปิดขึ้นมา ลงมาแล้วพวง
อืมประชุม
เป่าหน้า
ในนี้เห็นไหม
อืมในนั้นน่าจะไม่มีขนาดเหือกอยู่นั้น
ที่อาบน้ำดึก
มันต้องคว่ำคว่ำ ใต้หงายมันไม่มีต้องคว่ำ ลิงลอยกระทงหรือเปล่า
หยาบเลยนะ
ลอยกระทงดาวจ้ะ <laughs> เตียนเลย
เรียนเลยทุกคน ไม่หลึงจุไม่ ข้างไม่
ไม้ วัยรุ่นบุก
เตียนเลยทุกคน
กล้องเตะมันแกวะ ประชุมไหมตรงนี้ ที่ประจำไหม
ที่ประจำ
ลองเลยดิ
อันนี้รอบนี้
ห้าที่สามลงหนึ่งเชิงบิดมินนะ นี่เนื่องจากตรงนี้ ที่ประจำเรามันต้องมีสักตัวอืม
หัวมุมนะหัวมุม
มันนี่เหรอ นี่เหรอ
หัว
นี่เหรอ
อืม
อือ
อืมไม่เห็นเลย
แหลงได้คำเดียวเนาะ
เหลงได้คำเดียวแล้วก็เหลงได้ทีเดียว
ว่าร้าง แหลงได้เทียมเดียวแล้วก็ทีเดียวเจ้า อือหือ ปีหน้าประกาศว่ากูไม่อยู่แล้วบ่อนี้ มันมากันจนกูร้างเลยเนาะ
มีหน้าว่าผมปรากฏว่ากูไม่ขึ้นมาเลย
อืม ไปบ่อนู้นว่าไปมึงจะ
ผมก็ไม่เห็นเลย
บ่อนี้คือยอมเลย
ไปต่อตรงนู้น
เออเพราะว่ามีฟองนักตัวนะ <coughs> รอบหน้าเราน่าจะไม่ได้มาที่นี่นะ
นะ ว่าจะเป็น บรรยากาศ
ย้ายหมายนะ ร้างแรงหน่อยวะ น้ำเพิ่มไหมมึงใหญ่
ประมาณดู
รอยงัวลงทุกคน รอยงัวลง
เสือมีหัว
มาเลยดิ อือ
สีน้ำ
มึงจะอะไรวะดิ แถวนี้แถวนี้ไหมวันนั้น แถวนี้เนาะ ข้างหน้ามึงจะได้แล้วสิกว่าเลย ใส่ถุงมังลัน
บวชไหม
ไม่รู้ เก็บตัวก่อน
เก็บตัวก่อน
อะไรดิ
อืม ถือว่าเล็ก
ไปไปชม เราตัวเองดูมึงจ้ะ จริงเหรอ หาพ่อมันดิ หาวัวสวยๆพ่อทักตัว ตอนนี้ต้องทำการแกะก่อนทุกคน
แตกแตกขึ้นแตก
แต่มันเริ่มลึกกันทุกคนเลย มันเริ่มลึกเข้าเรื่อยเริ่มลึกเข้าเรื่อย อือหือ อือ อือหือ ลอยแล้วมึงจ้ะ มึงเห็นเริ่มลอยบนน้ำแล้วมึงจ้ะ
อืมอยู่ป่าบนนู้น
อะไร ไหนปะบนไหน น้ำลึกมึงจ้ะไหน บนไหน บนนี้เหรอ น้ำแห้งแน่บนนี้ เออ ขอบนัวไปนะ
วันนั้นถูกปืนว่าตักให้ผมตัวใหญ่
ไม่รู้โอ้
มันปล่อยเลย
นี่เหรอ
เออ ตัวตีแล้ว
มาเลยดิ
ลงปุ๊บทีเดียวเลยอย่างนั้น
อืม นี่ต้องแลดีทุกคนเหลี่ยมมันนี้ ประชุมไม่ประชุมแลรู้เลย แต่ว่าน้ำลึกสวยทุกคนเลยมันเตรียมมาแล้วแต่ว่า อืม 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 ล้างไงบอกได้คำเดียวจ้ะ อืม ไม่มีให้ประชุมแล้วจ้ะ อือเกี้ยง อาภาษาน โอ้ย จบคลิปปิดข่าวบ้างจ้ะ อะไรดิ
ปิดตำนาน
ปิดตำนานอะไรดิ
อืม
สรุปไปประชุมหมดปรากฏอะไรแกใจอะไรที่เป็นจิเป้ง